ดีคะโอม
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นไงบ้างมาร่วมกิจกรรมแพรว
ครับ วันนี้ก็ถือเป็นวันดีนะครับผมที่เป็นงานแพลว Charity นะครับผม Good Vibe Good Vibe นะครับผมที่จะมาเหมือนแบบประมูลของจากศิลปินเซเลบริตี้นะครับผมที่จากทุกคนก็ได้รับเกียรติมาจริงๆวันนี้มีผมโอมกับน้องฟลุ๊กอะไรเงี้ยมาด้วยกันครับผมใช่ก็มาทำอาหารแล้วก็ร่วมประมูลอะไรกันอะไรเงี้ยครับ เพื่อเป็นแบบว่าบริจาคให้กับมูลนิธิครับผม เขาเรียกว่า for เด็กนะครับ for ใช่ for เด็ก ใช่ครับ
ก็เล่าถึง บรรยากาศการทำเมนู วันนี้ทำอะไรคะ
ครับ บรรยากาศวันนี้ก็เรามาทำอาหารก็คือสลัดโลครับซึ่งผมก็คิดมาแบบว่ามันคือเมนูสุขภาพที่หลายๆท่านเนี่ยน่าจะชอบแล้วผมก็ทานเหมือนกันแต่ว่าไม่เคยมีโอกาสได้ทำเลยวันนี้เราเลยมาแบบว่า ทำแบบว่าประมูลให้มูลนิธิ for เด็กแล้วก็แบบเต็มที่วันนี้เราถึงเราจะแบบเก้งก้างเกิดไม่เสียงหัวเราะมีอะไรมันก็สนุกดีครับวันนี้แฟนคลับก็มาร่วมให้กำลังใจอะไรกันอย่างเงี้ยครับ
อันนี้เป็นเมนูที่โอมคิดเองด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ใช่ครับคือเราคิดว่าตอนแรกเราจะมาผัดมาทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็เกรงใจเราอยู่ในห้างเดี๋ยวกลัวจะมีกลิ่น
กับน้อง อ๋อ
เดี๋ยวกลัวจะหอมกันทั้งห้างอะไรอย่างงี้แต่ว่าเนี่ยครับก็เป็นเมนูง่ายๆครับผม
แล้วฟลุกเป็นไงบ้างวันนี้
อะไรนะครับ
ฟลุกเป็นไงบ้างน้องฟลุก
ฟลุ๊กเหรอครับก็เราก็คุยกันก็บอกว่าเฮ้ยก็เนื่องด้วยเขาก็มีปัญหาแบบทางด้านสุขภาพนิดหน่อยใช่ก็เลยแบบไม่เป็นไรแป๊บเดียวก็หายแล้วเราก็ถือว่า
ไม่สบาย
ได้พักผ่อนได้นอนได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอให้เขาได้หายไวๆเพราะว่าแน่นอนว่าสุขภาพเราก็ต้องดูแลอยู่แล้ว แน่นอนว่าหายเร็วแน่นอนครับผมไม่ต้องห่วง
นี่ อัปเดตผลงานกันนิดนึง
ครับตอนนี้ก็ on air อยู่ก็คือ Love at Night Oh My Sunshine Night นะครับผมทุกวันจันทร์ เวลา1ทุ่มทาง AIS Play นะครับตอนนี้ก็กำลัง จะเริ่ม EP 2 แล้วสำหรับพรุ่งนี้วันจันทร์นะครับวันนี้ก็ฝากด้วยฝากแบบว่า Love at Night ด้วยแล้วตอนนี้ก็ถ่ายทำ609 Bedtime Story ครับผม ใช่ฮะ
เริ่ม EP 2เรามี meeting อีกหรือเปล่า
ก็ คาดว่าครับผมมีถ้าเป็น Love at Night นะคาดว่ามีแน่นอนทางพี่นิวผู้จัดก็เหมือนมาคุยน่าจะบอกแฟนคลับไปตั้งแต่เนิ่นๆแล้วว่าแบบมีน่าจะมีให้ชมกันแน่นอนก็ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วก็ทุกๆ EP เนี่ยผมว่าเข้มข้นขึ้นแน่นอนเพราะว่าเราก็ได้มีการแบบว่านึกถึงว่าตอนถ่ายเราถ่ายอะไรบ้างแล้วพอแบบ มันจะได้ออนแล้วเราก็ตื่นเต้นมากๆที่จะได้เห็นนะครับผม
แล้วได้ข่าวว่าจะกำลังจะไป go inter ยังเอ่ยได้ยังโปรแกรม
ครับ ปลายเดือนนี้ครับปลายเดือนนี้เราก็จะบินไปขออุบไว้ก่อนว่าคืออะไรแล้วเดี๋ยวเราจะมาแจ้งทาง Official อย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งครับผม
บินไปทำอะไรเนี่ย
ไปถ่ายซีรีส์ครับผมแล้วก็ไปร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยผมใช่ก็เดี๋ยวจะมีการอัปเดตอีกทีหนึ่งว่ายังไงเดี๋ยวรอทางต้นสังกัดก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ไกลไหม ไกลไหมไปไกลไหม
ไปยุโรปครับไปยุโรปใช่ครับ ใช่ครับก็ฝากด้วยนะครับ
นี่
ก็ได้ข่าวว่าเดี๋ยวกำลังจะมีซีรีส์ใหม่
ครับ
ค่ะ character ของซีรีส์ใหม่เป็นยังไงบอกได้ไหมคะ
ไฮเติร์ซีรีส์ใหม่ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นของpre-production เขากำลังวางบทอยู่นะแล้วก็เหมือนแบบ เราก็ให้ดูว่าเดี๋ยวค่อยไปเรียกเวิร์กช็อปอีกทีว่ายังไงอะไรครับผมก็คร่าวๆก็ว่าแต่ปลายเดือนนี้เราจะไปกันแล้วกลางเดือนเราใกล้กลางเดือนแล้วเราก็จะมาแบบร่วมกันอีกทีหนึ่ง ไฟเพิ่งมาฮะไฟเพิ่งมา
งั้นฝากผลงานหน่อย
<laughs> ครับ ครับผมฝาก Love at Night Oh My Sunshine Night ด้วยนะครับแล้วก็ 609 Bedtime Story แล้วก็ผลงานต่างๆสามารถติดตามได้ทางโอห์ม ฐิติวัฒน์นะครับผมแล้วก็ฟลุกณทัศน์นะครับผมแล้วก็ New Infinity Entertainment ครับฝากด้วยครับ ครับได้ครับ
เมนูโอเคแล้ว
เมนูแต่ละเมนูนี่เป็นไงฮะ
นี่ของหน้านี่ทอดเลยนะจ๊ะทอดเลยนะลูกกระเด็นเลยนะ
ทอดเลยนะครับ ผมว่าจะเมนูสุขภาพเมนูสุขภาพ
ปกติเคยทำอะไรทานบ้างวะเนี่ย
อันนี้ไม่เคยทำนะครับเป็นเมนูวันนี้เป็นครั้งแรกแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะง่ายๆแล้วแบบเข้าถึงง่ายอะไรอย่างเงี้ยผมก็ชอบทานด้วยนะครับ